สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวพรเจริญพาเลาะซีจ้า ตอนนี้กำลังคั่ว คั่วเห็ดเผาะ
เพิ่นเซาเอาแล้วซุมนี้มันออกสลาแล้ว
นะคะกำลังคั่วเห็ดเผาะ นะคั่วเห็ดเผาะผันมาพอเห็ดละโงก ตอนนี้
เห็ดละโงกคือเก่าอยู่
<laughs>
เบิ่งไข่มันเอาเปาะแปะอยู่แม่ Daeng
บัดนี้ก็สิเฮ็ดแนวอื่นตัวนี่เฮ็ดพอไว้
เออ กำลังพ่นขึ้นมาเนาะ
ใช่ค่ะ
เฮ็ดพอไว้แล้วเฮ็ดแดง
กำลังแตกเลย ดูสิ
เฮ็ดดินเฮ็ดแดงเฮ็ดนาแลเฮ็ดทอนก็สิออก
กำลังเป็นลูกอ้อล้อแอแล่เลย อยู่ข้างหลังยายแดงค่ะมันเป็นดอกแล้ว
เฮ็ดพอนี่เพิ่นออกหัวปี
อันนี้เรามาในป่าเห็ดเผาะ
เฮ็ดพอนี่เพิ่นออกหัวปีเพิ่นเลยว่ายแล้ว
ป่าเห็ดเผาะ
หรือว่าเขาเจ้าเซาเก็บแล้วเด้เด้
เอาตัวนี้สวยนะแม่ Daeng แม่ Daeng ธรรมศาสตร์เรา
ธรรมศาสตร์สร้างสรรค์
นี่
นี่ตาลถ้ายังอยู่จั่งซี้หั้นแหละออกบ่ทันได้มีรูบ่ทันได้
นี่บ่
เอ้ยเห็ดละงู
<laughs> ว่ามันเห็ดเผาะกลายมาพอเห็ดละโงกโอ
เพาะจากไหนละงู
นี่เด้
้ย
ดินแห้งเนาะคันฝนตกซัดออกหลายกว่านี้เด้นี่
เอ้ามันตกอยู่เด้เมื่อคืน
หม้องนี้บ่ตกบ่สูง
อยู่เนี่ยตกบ่
นั่นน่ะตาลกำลังออก
เห็นอยู่
เฮ็ดละโงกเหลืองเห็นง่ายเนาะ
มันไข่พอรอเพแหละอยู่
บ่ทันได้เก็บ
เห็ดเพาะ นี่ให้เอาของยายตีมให้ก็ได้ นี่เต็มถุง
นะคะ ได้ เต็มถุงแล้วเนาะพุ่นน่ะเอ้ยสุดยอดสุดยอดพุ่นน่ะเห็ดเผาะเด้อนี่เห็ดเผาะ
นี่ค่ะ อันนี้ไข่เห็ดละโงกอีกแล้ว
อันนี้ ตาดีไปพ่อไข่เห็ดละโงกอีก บอกว่าให้พ่อเห็ดบ่
เขาเจ้ากิม
มองนี่เขาเจ้าจิ้มไปละตัวละนี่
เจ้าห้อยเขาเจ้าเก็บนี่ตีนมัน
เมื่อวานนี้เพิ่นเก็บนั่น
ตีนเฮาก็สิเอา
อืม
เอาขาก็ได้เบิด
เพิ่นมาเก็บแต่เช้า
ดอกได้บานเพิ่นก็เก็บเลย
ต้นยางใหญ่พุ่นน่ะ ใต้ห่มยางนะคะส่วนมาก หรือว่าเขาจะบอกว่าปลูกถ้าปลูกอ่ะ
คันไปสิ
ถ้าปลูกอ่ะปลูกอยู่ที่ ต้นอะไรก็ได้เนาะแม่นบ่
ต้นเอียงก็อีกอันนึงค่ะ
ในป่ายางพาราเขาเจ้าก็ปลูกอยู่ของเฮามันไกล
สะแบงนะแม่แม่ Daeng เฮ็ดต้นสะแบงออกพระอาจารย์เพิ่นเอามาป้อมปดอยู่
ตะแบง
อันนี้หันเป็นเฮ็ดอัน
ตะแบงต้นซาดต้นจิกต้นห้างเกิดเบิดหั่นล่ะ
ออกอยู่ตลอดเลย
ไม้ป่าคันต้นก่อหั่นมันยังเกิดเห็ดดอกเห็ดเขาไข่ดอกใหญ่ๆเขียวๆเห็ดอันนี้ก็เกิดคือกัน
ย่างไปพุ่นบ่ย่างไปพุ่นบ่
ใช่ไหม ใช่ไหมเขาจะได้ไปเก็บเด้
ย่างไปพุ่นบ่
เราเราต้องเราไปเก็บเห็ดละโงกกัน
เพิ่นสิจะเห็นอยู่บ่
แล้วก็จะเก็บแล้วก็ไปแกง
นี่เด็กกำลังขึ้น
อีหยัง เห็ดหยัง
เฮ็ดละโงก
ใส่
บายเห็ดเพาะ
เฮ้ยเห็ดเผาะตัวนี้
ยายว่ามันเห็ดหยัง
เห็ดเพาะนี่ดูนี่เพาะนาง
ใส่เบิ่ง เพาะ
นี่
แม่น เฮ็ดตีนผิดเด้ตีนผิดจะไปเฮ็ดเสื้อ
อ่อน แม่น
โอ้ยลักษณะนะเก็บเห็ดเผาะ
เพิ่นหัวขวนเฮาเฮา เฮาว่า อันเอาไข่มาแลกเห็ดไปปลูกเด้อเพิ่นหัวเอ็กเอ็กเฮ็ดอยู่ไสละยาย
อ่ะอย่าไปถอนหญ้านะอย่าไปถอน
เอาก็เผื่อมันมี
เขาจะได้ซุ่มซื่นใส่กัน
คนนี้แล้วล่ะเนาะ นี่เดี๋ยวแม่ต้นสะแบง ดอกสะแบง เมื่อเพิ่นเก็บ
เขาปลูกเด้อเขาปลูกหันมีต้นซาดต้นสะแบงต้นกุ่งต้นย่าง
เออ
ที่เขาปลูก
เออ
บัดนี้ยังแต่ต้นจิกอันขึ้นไปงวดนั้นบ่ได้เอาดอกต้นจิก
แม่แดงดู
เดี๋ยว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 
กับต้นห้าง
ดูนางสิ
ดูนางสิ
นางกำลังอยากออก
ต้นจิกกับต้นห้างหันบ่ได้เอาหมากมันมา
โอ้ยมาหาเห็ดเพาะว่าได้มาหาเห็ดละโงก
เอา
ห่วย
บ่ได้เอาอันหมากจิกหมากห้าง
โอ้
ก็ละเกินไป
สวนนี้สวนเห็ดเพาะ
อืม
นี่แม่ฝนตกแล้วโอ้ย
มีแต่อันมีแต่ด่างมันเนอะพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เพิ่นอันนั้น
ดาว
แปลว่าแปลว่ามันออกดนแล้วเนาะพุ่นน่ะดาวด่างมันพุ่นน่ะ
แล้วเพิ่นไหว้แล้ว เพิ่นไหว้เพิ่นออกตะวังแรงๆนี่เพิ่นออกวางเดือนก่อน
เอ้า อันนี้อันนี้มันมันเพิ่งแตกด้วยเนี่ยนะ แม่แดง นี่เดไม่แดง
เดี๋ยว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 
โอ้ยต้องนั่งเบิ่งคักๆตาล
นี่
เห็ดเพาะเด้น่ะนะเห็ดเพาะเด้น่ะนะ
เอามานี่เสื้อ
ใช่ เดี๋ยวนี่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 แม่แดง
นี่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 วิธีดูเห็ดเพาะโอ้ยต้องมันต้องมีมีดมาจิ้ม
มันเป็นไข เอาอันหนึ่ง
ไม้มาจิ้ม โอ้ยนั่นอันหนึ่ง
เพิ่นเคลียร์ขึ้นมันว่ามันอ่อนมันมันแก่เพิ่นบ่เอา
เนาะแม่แดงเขาตกไปเห็ดสวนนี่แม่แดงแม่แดงดู
ว้าย อันนี้อีหยังนี่
เพาะ
เพาะบ่นี่
จ้ะ อ้ายนี่มันแตกอยู่แถวนี้มันแตกอยู่แถวนี้
นี่แม่แดงเพาะ แม่แม่แดงเพาะ
นี่นะคะ เห็ดเพาะนะจ๊ะเห็ดเพาะเห็ดเพาะ
นี่ดิเอาถุงอันจะเอาออกมาไว้ก็สีเห็นก็เสือห่อ
เห็ดเพาะ
จะเอาใส่กระเป๋าเนาะ
หาแบบใดหาเห็ดเพาะ
แตกเลย
นั่นไงเพื่อนมาแล้ว
นี่แม่แดงแม่แดงนี่
เอ้า
บ่เอา
แตกแล้วนี่
บ่เอาออกแล้ว
แตกแล้ว
มันว่าสิเป็นดินพูนๆไปไขว
แม่นบ่
เพิ่นสิว่าจังใดอันนี้มันบ่ได้กินแล้วมันแก่แล้วมันกินบ่ได้แล้ว
จ้ะ
นี่แดงๆมา
แม่แดงนี่ตีน
เดี๋ยว
นี่
แม่แดง
เดี๋ยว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 
นี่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 มาดู
ดูก่อนดูวิธี
นี่แม่แดง
นั่นนั่นนั่น
อันนี้อันนี้อันนี้เออมันเป็นจังซี่เอาแกะ
แม่แดงหยุด
นั่น
เดี๋ยว
หยุดอยู่เข่าดิ
นั่น
นี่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 
อันนี้พร้อม
จ้ะ นี่ นี่ไง
อันนี้มันสุกโอ้อันนี้มันมันอ่อน
เอาใส่ไปโลดจังนี่ดิอันนึงแตกไม่ย่อยอยู่นี่นี่
ใช่
ดิ
อ้าตาดีอีก
นี่นี่อันนึงแตกไม่ย่อยอยู่นี่
ใช่
แตกนี่แตกคือของเจ้าของ
แตกแล้วอันนี้ นี่นี่นี่
ว้ายว่าท่านแต่ว่ายังใหม่อยู่
แตกคือของเจ้าของวะ
ไม่ตัวนี้มันอันนี้
แตกคือของเจ้าของบ่วะ
อู้เป็นจังซี่จ้ะพี่น้องคะ
นี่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 อันนึงนี่
เดี๋ยวโอ้ว่าตาดีเลยใช่
นั่งได้สูยตีงเหมือนกันตีงมันบ่เห็น
ต้องไปเดี๋ยวสอนมันคุย
คอยไว้คอยหาโอ้ย
นี่เดแดง
ใช่
นี่เดแตกมอยออยู่นี่
โอ้มันแตกแบบนี้เนาะเดี๋ยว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 เอาเคลียร์
เอาเจ้าเคลียร์บังดูเจ้าเคลียร์ นี่
เคลียร์มึงดูยายปะ
แน่แน่แน่
ยายแดง
ว้ายแม่นี่หลีค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่
มันจะเป็นไข เอาตัวนี้มันทำไมมันเป็นอย่างนี้อะยายแดง
ห้ามติงคิงให้นั่งอยู่กับม่อง
อืม
พากันไปย่างหาหาอย่างนี้มันสิเห็น นี่แดง
เดี๋ยว
นี่นี่
ใส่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 อ๋อมันดินพูนๆขึ้นอย่างนี้
นี่แตกมาอยู่
เอาแกะแกะดูสิ
นี
แกะบึ้งแกะบึ้งอ้าว
่ อย่าไปไกลตานย่างน้ำมันนี่เลย
เพราะมันจะเป็นดินเป็นควายคือจังควายกัน
นี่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 ถ้าไม่ใช่
นั่น
ถ้าใช่
ไม่ใช่อันนี้มันเป็น
มันเป็นควายไหมแม่ Daeng
แตกไปโยกไปโยก โอ้ยอยู่น้ำหมองดอนขี้หินแน่
ตรงนี้ใช่ไหมนี่ ตรงนี้
แมนแมน ยังดอกไงหันแก่ละหันเอาเอาขึ้นมา
ใส่บึ้ง
ป้าเพิ่นเก็บเห็ดละโงก
ปะปะปะ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
เออ
นี่เด้
ปะปะปะ ไปดู นี่นี่นี่เจออีกแล้ว
บัดนี้ยังหลายเด้อบาดนี้
นี่เจออีกแล้วยาย
ใส่
นี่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 หนูตาเออ
นี่เด้ ที่แรกพากันย่างเวิร์นอยู่ <laughs> ก้มลงจังเห็น
วิธีการหา
ก้มลงจังเห็นย่างเวิร์น
เออ นั่นนั่นในมือน่ะเออโอ
ย่างเวิร์นอยู่มันละบ่เห็น
้ ง่ายครับ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มีไหม
บ่ได้เก็บโดนหลายปีเดิ
นี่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 
สองดอกแดง
ยายแดงยายแดงเหยียบมันทำไมเนี่ย
บ่เห็นบ่เห็น
โอ้ยหนูบ่รู้หนูบ่เห็น
นั่นเลย
เฮ็ดพอเก็บได้ก็บ่มีเบิดเพราะว่าสปอเพิ่นแตกไปทับเพิ่น
ไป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 เก็บเห็ด โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะ เก็บเห็ดเผาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ